สวัสดีครับ ผมช่างเปรมจาก Smile I T Service นะครับวันนี้ผมมีเครื่องเป็น Macbook Air สิบสาม นิ้ว M วัน นะครับ โมเดลเป็น A สอง สาม สาม เจ็ด นะครับ ลูกค้าเนี่ยส่งเข้ามารายการตัวหน้าจอเนี่ยเป็นเส้นเป็นแถบนะครับ เนื่องจากเครื่องนะครับตกหล่นมาสังเกตที่ตัว body จอนะครับ จะบุบเข้ามาเลยนะครับสองฝั่ง อ่าก็ตรงนี้แก้ไขโดยการตัดขอบยางออกนะครับ ถ้าไม่ไม่ตัดขอบยางออกนะครับ ตัวหน้าจอจะใส่ไม่ลงเลยนะครับ เพราะว่าตัว body เนี่ยกินเข้ามาลึกเลยนะครับ เกือบถึงจอเลยนะครับ ถ้ามีขอบยางไปกั้นเนี่ยก็ใส่จอไม่ได้แน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็ทำการแก้ไขนะครับ ตัดขอบยางออกนะครับผมแล้วก็ทำการเปลี่ยนตัวหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับเป็นขอบยางออกครับ ตอนนี้เครื่องนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีเครื่องนะครับ macbook นะครับอาการจอไม่ติดจอแตกจอเสียนะครับ สามารถส่งให้ Smile I T Service ดูแลให้ได้นะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปขอฝากร้านไปด้วยนะครับ ตอนนี้ร้านมี สิบ สาขาแล้วนะครับ ลูกค้าสามารถ search ใน Google แล้วก็ค้นหาสาขาที่ใกล้บ้านลูกค้าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ